นั่ง ขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ยืดกายตรงเก้าสิบองศากับพื้นโลก ถ้านอนนี่เป็นการแบบทีรัฉะก็คือขวางแต่ถ้านั่งพุทธอาสนะ เรานั่งขัดสมาธิแบบ เพชรนี่ขัดเพชรนี่ก็คือขัดเราหรือนั่งขัดสมาธิแบบดอกบัว มือขวาทับมือซ้าย หลับตาลงเบาๆเอาสติ กำหนด สติปัฏฐานท่ากายานุปัสสนาจะ หายใจเข้าอานาปานสติรู้ที่ปลายจมูกสูดผ่านหทัย ให้ยาวๆจนถึงปัญญาที่หทัยญาณทัศนะที่สะดือ สูดลมหายใจเข้าลึกๆจะบริกรรมก็ได้ว่าพุท โธ พุทโธ พระสุขเจ้า ผู้สามเณรลองดูว่าเราสามารถตั้งสติรู้ตัวทั่วพร้อมได้นานเท่าไหร่มันอาจจะแวบไปที่นั่นที่นี่ก็กลับมารู้ตัว สติ เป็นตัวเชื่อมระหว่างจิตกับสภาวะอารมณ์ที่เรา ใช้ในการผูกจิตของเราไม่ให้ ท่องเที่ยวเพราะว่าธรรมชาติของจิตมันไหลไป ดังนั้นเราพยายามให้อยู่กับเนื้อกับตัวจนสมควรแก่เวลาก็จะได้แผ่เมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือจิตที่บริสุทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือจิตที่หลุดพ้น ขอกระแสบุญอันศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราได้ศึกษาพระธรรมวินัยได้มาสอบธรรมสนามหลวงครั้งที่หนึ่งนะครับชั้นตรี ขอบุญกุศลแห่งการประพฤติปฏิบัติและความธงชัยแห่งพระอรหันต์ เข้ามาบวชเป็นพระสงฆ์สามเณรขอแผ่กระแสบุญ ให้ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณขอ บุญกุศลนี้ให้กับโยมญาติมิตร พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อุปถัมภ์ การจัดสอบในครั้งนี้ และแผ่บุญกุศลให้ญาติมิตรทั้งหลายและพี่น้องผู้กำลังเดือดร้อนจากภัยสงคราม ขอนิมนต์พระเดชพระคุณและลูกสามเณรได้แผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุข กายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดขออนุโมทนาขอบคุณวันนี้วันสุดท้ายที่พวกเราได้มาพึ่งพาอาศัย ณ วัดมัชฌิมบุรีโดยมีท่านพระครูโสภณธรรมประยุทธ์ เป็นเจ้าวาดนะได้ เชิญชวนโยมทั้งหลายได้มาถวายภัตตาหารเช้าเพลถวายน้ำปานะและที่ขอได้อนุโมทนาขอบคุณมาณโอกาสนี้สัพพโรคเวนิมุตโตสัพพสันตา วัชิโต สัพพเวรมติคันโตเนพุโตจตุวังภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติ ยุวันโน สุขัง ภะ ลังขอนิมนต์นั่งคุกเข่าเพื่อกล่าวคำบรรยาย วันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทา เนสุปฏิทิตัง สา ริริกธาตุมหาโพธิพุทธรูปังสักกลังสัทธา กายสาวัจสา มนัสสาเทววันทะ มะเน จาปิ สักขะ อุก รา ทัง มะทะเม ปันเตมยากตังปุญญัง มินา อนุโม ทิตา ขอความเจริญธรรมจงเกิดมีแก่ท่าน พระคุณเจ้าและสามเณรโยมญาติทั้งหลาย หลวงพ่อขอพูดเพียง สองสามนาทีเนาะ หนึ่งขอแสดงความดีใจทุกรูปที่สอบจากวันที่หนึ่ง กระทู้พุทธธรรมะและวินัยได้ครบ นักธรรมตรีบางรูปที่สอบหลายปีแล้วยังไม่ผ่านไม่เป็นไรสู้ต่อไป อย่างที่สองแสดงความยินดีทุกๆรูปเป็นต้นกล้าพุทธบุตรพุทธอาสา ลูกๆสามเณรเข้ามาบวชถือองค์ชายแห่งพระอรหันต์พ่อแม่เราก็ดีใจ ลูกเข้ามาเพราะว่าชุดเหลืองที่เราได้ใส่นี้ถือว่าเป็นผู้มีบุญดังนั้นก็ขอให้ทุกรูปได้ภูมิใจในความเป็น ลูกของพระพุทธเจ้า ดังนั้นขอให้ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เจริญพระกรรมฐานเพื่อแผ่บุญกุศลที่พวกเราได้มาขอ การเป็น ลูกของพระพุทธเจ้าเป็นสักยบุตรทุกรูปทุกท่าน ท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณความดีบุญบารมีพวกเราพุทธบริษัท ทั้งภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ได้ช่วยกันสืบสานพระปริยัติธรรม ศึกษาพระธรรมวินัยภาคปริยัติปฏิบัติอย่างวันนี้หลวงพ่อนำลูกสามเณรพระคุณเจ้าและญาติโยมเพื่อที่จะฝึกจิตของเราและก็เราจะได้ถึงมรรคผลพระนิพพาน ขอคุณบารมีแผ่ไปให้โยมญาติมิตรทั้งหลาย ยังมีการสอบธรรมสนามหลวงครั้งที่สองในช่วงปลายเดือนหน้าจะมีนักธรรมโทธรรมเอกจากหกอำเภอมารวมกันที่วัดของเรา ดังนั้นก็ขอความเมตตาความอุปถัมภ์ค้ำชูจากชาวมัชฌิมบุรีและก็ชาวหนองหานได้ช่วยกัน ขอกระแสบุญอันศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติและบุญบารมีที่เกิดขึ้นอำนวยผล ให้สาธุชนจงเจริญสุขสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญลาภเจริญผลเจริญภัยเสมอสมัยหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยพบโชคพบชัยพบสิ่งที่มงคลขอให้ผู้เข้าสอบในครั้งนี้จงสอบผ่านทุกรูปทุกชีวิตและกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกรูปได้เมตตาทำให้การสอบครั้งนี้ประสบผลสำเร็จขออวยพรตามที่ท่านตั้งใจปรารถนาจงสำเร็จทุกประการเถิด
นี่ก็ให้เรา เป็นห้องสอบนะครับก็ได้ฟัง